ตื่นตื่นโอ้โห เราอยู่เซิร์ฟเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
เดียวกันอะ พี่เห็นบ้านไหมล่ะ
เห็นอยู่
นั่นแหละเดี๋ยว
แต่ทำไมพี่เพิ่งเครื่องบินตกวะ
ไม่รู้ว่าพี่ได้มา save กับผมไหมล่ะตรงบ้าน ตรงเรือ
คงเสียงผีด้วยโอ้โห เกิดมาก็ตอนกลางคืนเลย
เรือนะพี่
โอ้โหเสียงโคตรหลอนนะนบ
ผมอยู่นี่ ผมก็ใส่หูฟังแต่ตอนแรกผมไม่ได้ใส่ผมไม่รู้ว่า
เออ โอ้ยมืด
โอ้โห
เฮ้ยเอ็งเอาไฟฉายมาจากไหนวะ เอ้าเหี้ยไม่ใช่ไฟฉาย <laughs> นบช่วยพี่ด้วย <laughs> พี่เจอไฟฉาย
เอาไม่ใช้ผีเหรอ
เออพี่เจอไฟฉาย
<laughs> ใช้ผีเหรอ
เออ พี่เจอไฟฉายอุ้ยสองตัวเลยเหี้ยผีไฟฉาย
ไอ้นั่นเหรอไอ้ตัวนั้นเหรอ
ไอ้เหี้ยไอ้ผีไฟฉาย
พี่จะไปชักได้อยู่นะ
เห็นไหม พี่กำลังวิ่งไปบ้าน
ผมวิ่งตามตูดพี่ติดๆเลย
<laughs> แล้วพี่กำลังวิ่งไปบ้าน ไอ้เหี้ยผีไฟฉาย
ผมเห็นเลย
ไปนอนไปนอน จุดไฟยังไงวะ กูเจอผีไฟฉาย
เออพี่ ขึ้นบ้านเถอะขอร้องกลัวหลอน เอา กล้าพูดได้ไงว่า เจ้าไปฉายมาจากไหน
เจอผีไฟฉายเอามันยังนอนไม่ได้
เวลาเยอะ
นะ
ใช่ไหมพี่ชง
มีน้ำ มีแต่น้ำอ่ะไม่มีอาหาร
มาแล้วพี่มันมาแล้วพี่
<laughs>
ไม่ได้ทำร้าย
ใช่ไหมใช่ไอ้ผีไฟฉายไหมเนี่ย
ใช่ไหมจ๊ะ หรือฉายมันจะติดไว้ข้างหลัง
นอนได้ยัง <laughs> เดี๋ยว
โคตรหลอนเลยเฮียไม่อยากฟังเสียงมัน
โอ้แล้วจะนอนยังไงเนี่ย
ไม่ครับ
สงสัยเราต้องทำกับดงกับดักไว้ข้างล่างแล้วมั้งนบเนี่ย
ทำไม่ได้เลย
ยังนอนไม่ได้วะ
เอาเลยไหมล่ะเอาเลยไหมล่ะ
เอาเลยเหรอ <laughs> มันถอยแล้วมันถอยเออมันถอยไปแล้วมันถอยไปแล้ว
ผมไม่ไหวว่ะ ไปคงหมด
เอาไงเอาบวกเลยใช่ไหม
เฮ้ยกูตกใจไอ้เหี้ย
<laughs> กิ่งไม้มีอันเดียวว่าจะทำหอกซะหน่อยเศษผ้าก็ไม่มี นอนก็นอนไม่ได้ ต้องไปเคลียร์มันก่อนหรือเปล่าวะ มัน
หน้ามันจะช้าเลยพี่ดู
อ๋อ
อีกนิดเดียว เนี่ย จะเอามันเลยอ่ะ
เออดูดิไอ้ผีแผ่นซีดีก็มาเลย
เอาอ่ะ
เอาแผ่นซีดีห้อยคอ
ที่ เกิดอะไรงง
นะ
ไปแข่งที่แก๊สก็ไม่หมดนะทางคนดูอยากส่ง
เออ
มาได้ของเก่งจริงๆเลยนะ
เหี้ย
กูจะตายเพราะกูไม่มีอาหารแดก
มันกี่โมงแล้วเนี่ยต้องดูเราดูเวลายังไงวะ
ก็เด็กเปล่า
ใช่เหรอ
ก็เด็กเปล่า ไม่ได้ อะไรพี่โดนตกมา เออรู้แล้วว่าอยู่ไหนนะ
เอ้ยมันคราฟธนูได้ไหมนะขอดูหน่อยดิ ธนูโอ้ไม่มีเชือกอีก มา เต็มบันไดบ้านเลย
เหมือนมันหื่นมากกว่า
<laughs> เออย่างไปเยอะๆย่างไปเยอะๆพี่กินด้วย นะ
นะ
จะลงยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย นอนก็นอนไม่ได้
กี่โมงอ่ะ เอ้ยพี่ลม
อะไร
ให้ดูเนี่ยเนี่ยเวลามันถอยหลังเห็นไหม
ไหน อะไรวะ
เป็นรูปขึ้นข้างบนน่ะ เห็นไหมที่มันเป็น ชิ้นนี้น่ะ
อ่า
ตรงนี้เป็นรูปพระจันทร์อ่ะนั่นแหละก็จะฉาก
อ่า อ๋อเสียงกระเส่าเหลือเกินเออ มันมีกี่ตัววะหนึ่งสอง
เหมือนหมาเลย
สาม
เราเลี้ยงได้ไหมพี่ดอง
ลองเลย
เราเลี้ยงได้ไหมพี่ดอง พี่
มาแล้ววะ
มันวิ่งหนีนะพี่ชม
มาแล้ว วิ่งหนีอะ แล้วหนีที่ไหนแล้วนี่
พี่ชมโคตรจับตีเขาพี่ชมขึ้นมาขึ้นมาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง นะขึ้นมา
เอาละ <laughs> ที่ตีโดนไอเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ตีโดนทอสพังเลย กินได้ยังอาหารกินได้ยังกินได้แล้วนี่ อันหนึ่ง ขออีกสักป้าบนึง นะฮะ เออเล่นมาโอ้โอ้เออเล่นมาเลย เออ อืมอืม โอ้ย โอ้ย พี่จะตายเออ ไปกัน <laughs> พี่จะตุย
โอ้ขึ้นขึ้น
<laughs> พี่จะตุย
อย่าทำกูอย่าทำกู
<laughs> เดี๋ยวต้องคราฟไอ้นี่แล้วเนี่ยธนูแล้วเนี่ยนก
โดน
แล้วนอนก็นอนไม่ได้นะโอ้โห ทำไงเนี่ยเลือดเหลือติ่มเดียวเอง
สอบ แต่กูก็ไม่มีอะไร
กินยาอย่างนี้ว่ะกินยาดิ โอเค รอเลือดเด้ง เฮ้ยโดนอะไร กินอะไรเข้าไป ฮัลโหลมันนอนได้ยังนี่อ่ะ ไม่ได้
ถึงแล้วไหม วันนี้เป็นวันที่โหดร้ายสำหรับผมนกบ้างนะครับกูอยู่คนเดียวก็ดีแล้ว ไอ้สัส
<laughs>
ทองวิ่งไหมพี่ทอง
ฮะ เดี๋ยวเอานกเป็นอะไร
ชุบเดี๋ยวพี่ยังชุบดิ
เฮ้ยจะเช้าแล้วจะเช้าแล้ว <laughs> จะเช้าแล้ว
ไปชุบ ไปได้ละมั้งไอ้เหี้ยดูเวลาบ้างเลย
เออไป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 
ไปละ
เดี๋ยวเราต้องทำกับดักแล้วนก
ขึ้น
เอ๊ะกับดักนั้นที่ไม่ติดเหรอวะ เนี่ย
ไปยัง
ยังกระเส่าอยู่ข้างหูฮือฮาฮือฮา <laughs>
จะรู้แล้วพวกพี่
เฮ้ยเช้าแล้วไปไป
ทับถิ่นมึงได้ละ
<laughs>
พอเถอะ ไปเถอะ มึงชักอะไรอ่ะมึงคึกอะไรกันมัน
ใช่เฮ้ยเลือดพี่ได้
เงียบแล้ว ยัง
อยู่ได้อยู่เลือดพี่ได้ละเดี๋ยวพี่ลงไปบวกสักหน่อย มาดิมาดิมาดิ มาดิเอาเปล่า เป็นอะไรเนี่ย เข้าขอบเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย เอาที่เราผมเป็นรอง
<laughs>
โอ้กินโคตรพี่ทอง
ตายแล้วหนึ่ง
อ่า
ไหน โอ้ย
อ่า
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายจะตาย บ้าน จะตายจะตาย
คือนะพี่ชายผมมาหาอาหารกินละ เอ้ยลากกูไปทำไมวะ
โอ
อ้ยู่ที่ก็ดีนะ ทั้งเลือดก่อน
ต้องไปไหนแล้วไม่ช่วยพี่หน่อยเหรอ
ไม่มีอะไรช่วยครับ ทิ้งครับ
นะไหนๆก็ ตัวหนึ่ง
เออไม่อยากปลุกนะไม่อยากปลุกนะ
โอ้ เยอะไปไหนเนี่ยโอ้ โห นบนบนบ
เฮ้ยคนกำลัง ทำอันนี้อยู่เฮ้ย
นบ มาแล้ว
เออตามสูตรมาก็ดีนะ เอาอาหารเลยเอาอาหาร นี่
เออหาอาหารไป
ข้ามมัน เนี่ย
หาหาอาหาร
ปิ้งเลยปิ้งเลยพี่น้องกงหลอดไฟปิ้งเลย
ขอไฟเหรอต้องไปกอดที่บ้านดีกว่า มีน้ำกินไหมเนี่ย
ไปยาก ไม่มีอ่ะ
เฮ้ยมีอยู่ มีซดไปหนึ่งที
แต่ผมไม่ได้สดผมจะตายหาผมไม่มีน้ำแต่ผมไม่มีด้วย
เดี๋ยวพี่ไป
ผมว่าเราต้องเลือกว่า โดนมันเล่นอีกนะ
ทำกับดักที่บ้านกัน
ไม่ได้เลยนะ
พี่จะไปทำกับดักที่บ้าน กับดักเดี๋ยวดูกัน อุ๊ย
มียาป่ะ
จะใช้กับดักแบบไหนดี
ผมมาไม่ได้มาหาวิ่งหายา ถ้าผมไม่ไปใจเอ๋มันวิ่งชุดชุดชุดเราตายแค่นั้นแหละ
โอ้ หน้ามืด
มันก็ตึงเกิน แต่มันผมสู้ไม่ได้นะเดี๋ยวเราไปถ้าทำหอกสู้
เออ เออจริงต้องทำหอกสู้อะ
เฮ้ย
<laughs> เป็นไร
กูตายกูตาย
<laughs>
งานนี้กูแตก
โดนอะไรอะ
ไม่บอกครับ
ทำกับดักกัน
มาลุ้นเลยครับ
กับดักกับดัก
อ่า เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ดัก
น่ากูไม่ตาย
กิ่งไม้20เชือก2ไม้40
มี
ทำไว้หน้าบ้านเลยมั้ง
อะไร มีอะไรอีก
เอามันตรงนี้เลย
นี่คืออะไร
กับดักไง
แปลกไป
เออ
นี่กูกินไม่ได้เนี่ยกูลืมไป
ใช้เชือกสอง เดี๋ยวพี่ไปหาตรงหมู่บ้านคนป่ากัน
ผมไม่ยอม ใช้กี่อันนะ
ใช้สอง
ผมมีอยู่สี่อ่ะ
เออกดใส่ให้หน่อย
เราดีจบก็ได้ไม่ใช่เหรอ
เออ
ตัดทิ้งเถอะไม่ใช่ต้นความจริงละ ไปกินน้ำกู
โอ้เชื่ออะไรสกอต นี่แหละเชือก
มียาไหม
ไม่มีเลย เราลองเดิน
มีช็อกโกแลตไหม
เราลองออกเดินทางไหม
ขนาดเมื่อคืนไม่ยังเกือบไม่รอด
<laughs> ออกเดินทางหาของไง
แล้วเอาทำของกินไปก่อน
ของกินมันพกติดตัวไปได้ไหมอ่ะมันพกไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ก็ไปสร้างบ้าน ออกได้
พกได้เหรอ